ผมรับประกันว่าหากคุณมีตะกรุดนี้ คุณจะได้เยสาวอย่างสมใจ <laughs> คุณเชื่อไหมว่าพวกเพลย์บอยหรือเพลย์เกิร์ลเขาอาจจะมีของดีที่ไม่บอกคุณ เพราะไม่อยากให้ผู้อื่นได้เอาะสาวๆเหมือนพวกเขา เดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหาเพลย์บอย เรียกได้ว่าตัวพ่อเลยดีกว่า ว่าเขามีวิธีในการเยสาวสาวแบบง่ายๆยังไง แต่ผมอะขอให้คุณฟังคนเดียวเท่านั้น เพราะการสนทนานี้ถือว่าเป็นความลับ สายหื่นบ้ากาม รับรองต้องชอบแน่ๆ <laughs> และขอแอบเล่าว่า รุ่นน้องผมไอ้เจ้าโอมเนี่ย สมัยก่อนมันเป็นเด็กติ๋มมาก จีบใครกับเขาไม่เป็นหรอกเขินอายตลอด ตั้งแต่มันมีของดี ก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยโอม เป็นไงบ้างช่วงนี้
สบายดีครับพี่
เออเออที่เอ็งเล่าไว้ตั้งแต่ที่ได้ตะกรุดช้างผสมโขลงของจากเพจศาสตร์มงคลส่งมาคืบหน้าไปถึงไหนแล้ววะพี่เห็นช่วงนี้เที่ยวบ่อย มีคนมาบอกบ้านช่องไม่ยอมกลับเลยนะนอนแต่ห้องสาวๆนะ
พี่ก็พูดเกินไป <laughs> แต่ว่าก็จริงมันก็ใช่แหละพี่ <laughs> ช่วงนี้ก็เดินสายล่าสักนิดตามประสาครับพี่ ต่างกับสมัยก่อนครับ อย่าว่าแต่จีบเลยพี่มองหน้าสาวผมยังไม่กล้ามองเลยพี่ แต่เออพี่น้องข้างห้องที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะที่ผมบอกว่าซื้อตะกรุดมาเพื่อไปจีบน้องเขาอะผมได้มาแล้วนะเว้ย
ที่ส่งรูปมาหน้าตาสวยนี่หว่า เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ก็พอผมท่องคาถาเสร็จน้องเขาก็มาเคาะห้องเรียกให้ไปช่วยซ่อมคอมที่ห้องเขาผมก็เลยช่วยซ่อมให้ทั้งคืนเลยพี่ <laughs> แต่พอลองคบมันไม่เหมือนที่คิดดิพี่
อ้าวแล้วทำไมล่ะ
น้องมันงี่เง่าอะดิตามติดผมงอมแงมไม่ยอมให้ไปไหนเลยอะแล้วคนอย่างผมที่มีของดีจะให้หยุดอยู่บ้านเฉยๆได้ไงวะพี่ผมก็ต้องลองของดิวะล่าสุดเนี่ยไม่กลับบ้านหลายวันแล้วพี่
เออเออเออก็ไอ้พัดเพื่อนที่เอ็งแนะนำมาให้บูชาตะกรุด มันมาเล่าให้พี่ฟังเนี่ยแหละว่าเอ็งไม่ยอมกลับบ้าน
กลับได้ไงอะน้องมันดักรอผมที่หน้าห้องแทบทุกวันอะอีกอย่างนะพี่ผมได้ไลน์สาวมาอีกสามคนยังเวียนกันไปไม่ครบทุกคนเลยพี่ตะกรุดพี่นี่สุดจริงๆพี่ไอ้พัดนะมันเป็นคนดีไม่นอกใจเมียมันขอแต่เรื่องเงินนะพี่จนร้านมันนี่ยอดขายพุ่งใน เฟซบุ๊ก เนี่ยหืมก็เห็นมันถอยรถใหม่แล้วอะ
ก็มันโทรฟ้องเรื่องของเอ็งอ่ะมันก็เล่าให้ฟัง ได้โชคก้อนใหญ่มาถอยรถใหม่ ร้านก็กำลังจะขยายสาขา แต่มันบอกว่ามันเครียด กลัวเมียจับได้ว่าแอบไปเจอสาว
โถไอเราก็นึกว่าคนดีจริงๆมันก็คนพอๆกับผมนี่แหละ <laughs> เออพี่ยังขายราคาเดิมสี่ร้อยเก้าสิบเก้าอยู่ปะคือพอดีเพื่อนผมอีกคนมันสนใจอ่ะพี่
ใช่แล้ว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ให้เขาทักมาเลยเดี๋ยวพี่แนะนำให้ แต่รีบหน่อยนะ ใกล้หมดแล้ว